โหล
ครับ
เออ พี่เดี๋ยวผมเปิดโฟนให้คุยกับลูกค้าหน่อยนะ
ครับ
พอดีรถลูกค้าเป็นล็อกกี้
ครับ
แล้วจะเอาหัวเด็กก้าไม่มี cab ไปวางอ่ะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ่า มันอยู่ที่ว่าเครื่องอะไรเอาขึ้นน้ำปัดครบไหมอะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นแหละ
เครื่องเดิมรุ่นอะไร
เครื่อง
6HE
6HE 195เหรอ
เอ้ย 6HH เด็กตอนนั้นนะ
ประมาณ 6HE 6HH เนี่ย
ใช่ไหมที่เราลง
195เครื่อง195
ขึ้น
เออเออ
ขึ้นพวกเกอะไรขึ้นครบใช่ไหมครับเอาขึ้นครบไหม ต่อพวก
เอาคือของเดิมใช่ไหม
อ่า ตอนไอ้หัว
ที่จะใส่หัวใหม่เอา
เอาขึ้น
เฮียติดเครื่อง
เอาขึ้นครบเลยเอา
ขึ้นครบ
อะไรมา
ขึ้นได้ครบ
เอาขึ้นครบ
ใช่หัวตัวที่เฮียจะขายมันติดเครื่องอะไรมา
6HL ปั๊มธรรมดา
6 HL ปั๊มธรรมดา
อ๋อไม่เป็นไร ผมว่า
อ่า
ไม่เอาครับ
ปั๊มธรรมดา
ครับ
ก็ใกล้เคียง
อืม
อ่าพร้อมแอร์ด้วยเนาะ
อ่าแอร์ด้วยต่อ
ใช่ครับ 6HE
คอมเขามีไหมมีโอเคไม่มีปัญหา
คอมแอร์ใช้ได้
ใช้ได้อยู่ 45,000
พูดถึงคอมเขาใช้ได้ยังไม่ต้องซื้อคอมใหม่เลย
อ่าใช่
คอมแอร์ไม่มีแล้ว
คอมแอร์ไม่มีและเอ้าแล้
ใช่
อ๋อ
วจะเดินแอร์หรือเปล่าครับ
เดินไปเลย ถ้าเดินเลยเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดไม่เดินเท่าไหร่เออ
ถ้าเดินแอร์ก็ต้องซื้อคอมอีก
เออครับแบบ
อ่าคือคอม
ให้เขาแยกค่าใช้จ่าย
ครบอะ แค่ค่าใช้จ่าย
ก็อยู่ถ้ารวมคอมด้วยอยู่50,000นะครับ
ถ้ารวมซื้อคอมให้เขาด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็เดินไฟจอขึ้นครบนะ
อืม
อ่าครบหมด
อ่า
บิวเก็บสี
เขาจะให้ทำสีด้วยสาดสีด้วย
อ๋อสาดสีคิดอีก8,000
เป็น58,000เหรอ
เพราะไม่สาดสีนี่สาดสีถังน้ำด้วยนะ
อ่า กระบะด้วยป่ะหรือเฉพาะหัวเนี่ย
อันนี้เราคุยเฉพาะหัวเก๋งไง
เหรอ เอางั้น
คือเอาหัว
เอาถัง
เอาราคาหัวเก๋งก่อน
จบแล้ว รายละเอียดเฮียไปคุยเพิ่มก็ได้
เอา หัวเก่ง เดี๋ยวถังเดี๋ยวเราไปว่ากัน
อ่า
เนาะ
อ่าอย่างนั้นก็ได้
อืมเอาราคาหัวเก๋ง
เฉพาะหัวเก๋งเนี่ยสาดสีด้วยจบวางด้วยแอร์ด้วยจอไมค์ขึ้นครบ58,000นะ
อืม
อ่า
อ่าอ่า
ครับ
อ่า
ครับผมครับ
งั้น
กี่วัน
ทำใช้เวลากี่วัน
ทำใช้เวลา สาดสีด้วยมี12 อาทิตย์นะครับ12 14 วัน
14 วันก็ไม่นาน
ประมาณนี้นะ
โอเค
เออ
ครับ
อ่าอ่า
14 15วัน
โอเค
ครับผม
ได้เดี๋ยวผมคุยกับลูกค้าก่อนนะ
ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้อู่แล้ว
อืม